สวัสดีพี่น้องครับ พามาชม บ่อดินของเฮียเล็กครับวันนี้ ตักลูกลังครับสต็อกนะครับ ตักลูกลังสต็อกครับผม อ่ะ เห็น เฮียเล็กครับผมบอกว่าจะขายนะครับ คันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมบอกว่า145รถห้างนะครับ น่าจะเป็นคันนี้ครับผม คันนี้แหละ145ครับ จะขายครับ85 85ครับผมถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ แล้วก็มี ซานี่อีกนะครับผมซานี่ SY 215 Super ACE ครับ จะขายดาวนะครับ เฮียเล็กจะขายดาว จะเหลือคันเล็กไว้ครับ ขายดาวคันใหญ่ครับผม ราคา เห็นแกบอกว่า ส่งงวดมาแล้วนะครับผม มันคันนี้ปะ145มันป่ะเนี่ย
ใช่คันนี้145
อ๋อคันนี้เด็ดที่เราว่าสิขาย
ใช่ครับ
แมนถูกต้องแล้ว ใครสนใจก็ทักซุปเปอร์ยาวมาได้ครับ 0933218075 นะครับ145ครับ รถห้างเครื่องยนต์4สูบนะครับ กำลังมองหาอยู่ก็ทักมา โอ้ลูกลังแดงงามเลยวะ ซานี่ขายดาวนะครับผม SY 215C Super ACE นะครับ ขายดาวแกบอกว่า 450,000 นะครับ ของซุปเปอร์ยาวก็จะขายครับ <laughs> ผ้าขายขายกันล่ะลูกพี่ผ้าขาย ผู้ใดสนใจก็ทักมาครับพี่น้อง รถจะขายเยอะครับตรงนี้ โอ้ เต็มกล้องเลยตัวนี้ ที่ลงอยู่ไกลไหม
ไปอยู่ครับ
ฮะ 145นี่ก็แรงนะรถห้างนะครับ เอาหน้าดินกลับคืนไว้ครับ คันนี้ไม่ขายครับคันนี้เหลือไว้ตักครับ โอ้ ลอกหน้าขึ้นมากองไว้นะครับแล้วก็ตักเอาหินข้างล่าง แล้วก็ ตักหน้ากลับคืนลงไปใหม่ครับ เรียกว่า กินยากเหมือนกันครับงานทุกวันนี้ครับ ดีนะที่เป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ เรามาลื้อหน้าออกก่อนอย่างนี้นะครับลอกหน้าออกแล้วก็เอาหินอย่างนี้แล้วก็ ตักหน้าเดิม ลงมาไว้แบบนี้ครับถ้า เห็นแบบนี้นี่เบิดน้ำมันหลายแท้ครับพี่น้องนี่ แต่ถ้าลอก นิดๆหน่อยๆแล้วก็ตักเอาแล้วก็เขี่ยลงอ่ะอันนั้น ไม่เปลืองครับไม่เปลือง มีลายไปปิ้งให้ด้วยนะครับผม SY 315เนี่ย ไอ้213ไอ้1135โอ้
กี้ไม่รู้วิ่งไหนกี้
กี้วิ่งอยู่แถว พื้นจีครับ
เออ มันนัดก็วิ่งด้วยมั้ย
ครับ นั่นแหละด้วยกันแหละ
แรกนึกไม่ได้วิ่งก็จะไปช่วย
แลนงานเมาว่ามื้อนี้เพิ่นทางนั้น
เออ
เอาบางจุดมันเป็นหลุมเนาะเป็นหลุมหิน
ครับเข้าเลย
มันลึกเลย
ลึกเลยแล้วนายเอกประกบเขาทำนาไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวต้องทำนาให้เขาเนี่ย เอาไปโคไปกวาดเอารถไถไปดัน ทำสัก3 อันนะมั้ง
คันไหนคันไปก่อนใช่ไหม คันที่ว่าจะขายนะ
เออไปก่อนไปเมื่อกี้เนี่ย
145
เออ นี่175อันนี้ยกให้ลูกเข้าไปแล้ว
ฮะ
นี่ยกให้เอเข้าไปแล้ว
อืม
ท้ายขับ เรียนไม่เก่ง ไม่ขับรถ
อืม
เรียนไปก็ไม่ได้เรื่อง
ครับ นี่รถร่วมรถ
อันนี้รถร่วม
บ้านฝั่งแดงเหรอ
เกียร์แตกไปคัน
ฮะ
คันเกียร์แตก
อ๋อ
หัวหมูแตกยังไง
โอ้
2 ตัน
สวดกล้องเลย
ใส่เฟืองเร็ว
อืม
เฟืองพัด
เฟืองเร็วแหละมันวิ่งดีงานไกล
งานใจดี แต่ออกบ่อยาก
อืม
อยู่3 คันเลยโค
ครับผม ประกาศขายมิดซีรีเลยไหมเฮีย
นิดเลยอ่ะตอนนี้
<laughs> มิดเลยตอนนี้ มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อเลย
มีรถ คนรุ่นไหนเนี่ย
งานไม่ออก
รุ่นใหม่ที่
ไอ้ต้น เล็กเถียวเราต้น คนบ้านยางนั่น
เออ
คนโชเฟอร์ขับนะ บ่ได้ปลูกไว้ซอยลูกพี่เด้อมื้อนี้ ฮะ เด็ก
ผมมา
ครับผม